มื้อนี้คิดอยากกินตำบักหุ่งน้อยพี่น้องเลยได้บักหุ่งน้อยมาอยู่นาเนาะเอาเปาะแปะ อยู่ร้านก็มีขายเลยพี่น้องน้อยใหญ่น่ะ น้อยน้อยๆนี่มาขอข้อยได้ให้ฟรี ตำบักหุ่งกินก่อนพี่น้องมื้อนี้ สับบักหุ่งก่อน ผักกาดจองหญ้าข้อยซื้องามงามเลยสิกินกับตำบักหุ่ง ล้างแล้วพี่น้อง ล้างผักกาดจองไว้แล้ว แล้วก็เวฟเนื้อไว้แล้ว ยำแล้วก็สิเอิ้นผัวลงมากินนำพี่น้อง กินจักหน่อยเขาก็สิไปงาน ตำบักหุ่งน้อย ยำหน่วยแรกแล้วหน่วยที่สองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปตำกันแซ่บๆคิดอยากไหมพี่น้อง จักหน่อยก็ปิดร้าน ดึกๆพี่น้องเอ้ยจักทุ่มละ โอ้สิสองทุ่มแล้วพี่น้องคิดอยากยังบ่อยากอยากตำบักหุ่ง สองทุ่มแล้วก็ยังสิกินตำอยู่พี่น้องเอ้ยสิแม่นสาดข่อยเนาะไปเราเตรียมไปตำกันพี่น้องแล้วๆมา มาตำกันดีกว่า บ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้องชวดๆลงครกก่อนครกอยู่ทางข้าง ตำบักหุ่งข่อยย่างเนื้อไว้อยู่ในหม้ออบลมร้อนเนาะ มาเบิ่งตอนตำแล้วซะเนาะพี่น้องมาสาดบักหุ่งลงครก บ่เห็นครกนำข่อยซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีผู้จับกล้องให้เด้อมื้อนี้เด้อขอโทษขออภัยนำหลายๆ มาแล้วพี่น้อง แล้วล่ะ อันนี้ย่างเนื้อ อันนี้ตำบักหุ่งโอ้ยไปถึงหน่วยน้อยๆนั่นพี่น้อง ขม เดี๋ยวความรู้สึกกัน เอาแม่ก็เทินรับตำมาม่าพุ่นน่ะ คนเป็นตาแซ่บ ผักเขามาเคย กลับมาชิบแบบ งามเฮงงามบาพี่น้อง ผักกันจ่อง แซ่บแซ่บแซ่บ ใช้มือเท่านั้นเด้อ กินตำบักหุ่ง สมอยาก แซ่บแซ่บแซ่บ แกงกับกินแกงกับหน่อไม้เด้อ